คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ทางสองแพร่งมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นั่นไง กลับเข้าสภาก็วาดลวดลายทันที ก็เอาใจช่วยครับ ในฐานะนักการเมืองฝ่ายค้าน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ มีหน้าที่ต้องตรวจสอบรัฐบาลอย่างขยันขันแข็ง ยิ่งเป็นรัฐบาลเพื่อไทยด้วยแล้ว ยิ่งต้องจับตาเข้มข้นทวีคูณ เพราะประวัติรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทำเสียไว้เยอะ แต่ก่อนที่จะตรวจสอบรัฐบาล ต้องจัดการภายในพรรคก้าวไกลให้มีความสมดุลก่อน ไม่งั้นพัง เอาให้ชัดว่าพิธาจะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลอีกครั้งหรือไม่ ถ้าไม่ก็อย่าทำให้เกิดภาพชัยธวัฒน์ตุลาธน มีสถานะเป็นเพียงหัวหน้าฝ่ายธุรการของพรรคก้าวไกล รวมทั้งตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรจะเปลี่ยนตัวหรือไม่ ก็คงต้องว่ากันหลังวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคดีพิธาก้าวไกล เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ใช้เป็นนโยบายหาเสียง ถือเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่ ถ้าผ่าน พรรคก้าวไกลควรปรับขบวนใหม่ ที่เป็นห่วงไม่ใช่อะไรครับ เกรงจะไปซ้ำรอยพรรคเพื่อไทย ก่อนหน้านี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เป็นเพียงหัวหน้าฝ่ายธุรการของพรรค ถูกหัวหน้าพรรคตัวจริง ชักใยอยู่ข้างหลัง พรรคซึ่งอ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ควรบริหารพรรคในลักษณะเช่นนี้ พรรคก้าวไกลทำท่าจะเป็นเช่นนั้น หลังกลับสภาได้วันเดียว บทบาทของพิธาถูกยกมาเหนือชัยธวัฒน์ทันที วันนี้มีการแถลงจุดยืนการตรวจสอบรัฐบาล พิธาไปไกลถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแล้ว เน้นไปที่สามหัวข้อใหญ่คือ หนึ่ง ความล้มเหลวในการบริหาร สอง การประพฤติมิชอบ คอร์รัปชัน และ สาม การทำงานช้า น้อย หรือสายเกินไป ไม่ตรงกับความท้าทายของศักยภาพประเทศ แต่เรื่องเดียวกันนี้กลับไม่เคยได้ยินจากปากชัยธวัฒน์ครับ นั่นคือเรื่องภายในของพรรคก้าวไกล มาดูเรื่องที่พ้นจากพรรคก้าวไกลกันบ้าง มีประเด็นต้องถามไปยังพิธา เพื่อคำตอบที่ชัดเจนอีกครั้ง เพื่อต้องการคำยืนยันว่าเป็นการติดกระดุมเม็ดแรกได้ถูกต้องแล้วใช่หรือไม่ คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนักโทษชายทักษิณ มีคำถามถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์การตรวจสอบของพรรคก้าวไกล ค่อนข้างที่จะอ่อนแอลง หลังจากที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล โดยเฉพาะการตรวจสอบเรื่องของทักษิณ คำตอบจากพิธาว่า ไม่เป็นความจริง เรายังทำงานอย่างตรงไปตรงมา หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้ตั้งกระทู้ถามสดไปในสภาแล้ว ผมมองว่าเป็นเรื่องของระบบไม่ใช่แค่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ต้องการให้กลายเป็นเรื่องของความสะใจ แต่จะให้ความสำคัญกับระบบที่ควรจะมีความเสมอภาคของคนที่โดนกลั่นแกล้งทางการเมือง รวมถึงคนที่โดนลี้ภัยไปต่างประเทศที่แสดงความคิดเห็นทางการเมือง และไม่สามารถกลับบ้านได้ ควรที่จะได้รับโอกาสกลับเข้าสู่กระบวนการอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ได้มุ่งเน้นที่จะสนับสนุนและโจมตีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ไม่ต้องการให้ประเทศไทยเป็นนิติรัฐของอภิสิทธิชน เราพยายามทำงานตรงนี้ให้ไปข้างหน้าให้ได้ ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองด้วยความสองมาตรฐานเช่นเดียวกัน ไม่ได้หมายความว่าความสองมาตรฐานที่เกิดขึ้นทุกวันนี้สามารถไปล้มล้างความสองมาตรฐานในอดีตเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น ควรจะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งก่อนและหลัง ประเด็นแรกไม่แปลกใจอะไรเลย นับแต่พรรคอนาคตใหม่ยันพรรคก้าวไกล แทบไม่เคยพูดถึงการคอร์รัปชันในรัฐบาลระบอบทักษิณเลย โดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าวในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่นายกหนี รัฐมนตรีติดคุก ข้าราชการติดร่างแหยกเข่ง ก็เพราะคนอย่างพิธา หรือแม้กระทั่งธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ มองว่าทักษิณถูกรังแกด้วยความยุติธรรมสองมาตรฐาน แน่นอนครับ พรรคก้าวไกลโดยการนำของพิธาไม่ได้มองว่านักโทษชายทักษิณคอร์รัปชัน แต่เรื่องทั้งหมดมาจากการกลั่นแกล้งทางการเมือง ทัศนคตินี้จึงสะท้อนการทำงานของพิธาในฐานะฝ่ายค้านด้วย การตรวจสอบคอร์รัปชันของรัฐบาลเศรษฐาจึงเป็นเรื่องท้าทายสำหรับพิธาเป็นอย่างยิ่ง เพราะการตีรัฐบาลเศรษฐาย่อมกระเทือนไปถึงนักโทษชายทักษิณผู้เคยมีพระคุณ อีกประเด็นที่พิธาเปิดออกมาคือคนที่ลี้ภัยไปต่างประเทศ ที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองและไม่สามารถกลับบ้านได้ พิธาบอกว่าควรที่จะได้รับโอกาสกลับเข้าสู่กระบวนการอย่างเท่าเทียมกัน ถูกต้องครับ ทุกคนได้รับโอกาสกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเท่าเทียมกันทันที หากทั้งหมดเดินทางกลับประเทศไทย แต่อาจต้องยกนักโทษเทวดาไว้คนหนึ่ง เพราะคนนี้อยู่เหนือกฎหมาย เหนือรัฐบาล คนที่ลี้ภัยไปต่างประเทศตามที่พิธาพูดถึง ส่วนใหญ่หนีคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แทบทั้งสิ้น บางคนยังไปก่อความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพิ่มเติมที่ต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง นี่คือกลุ่มที่พิธามีความกังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม เมื่อคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถูกทำให้เป็นคดีการเมือง และสร้างภาพที่น่ากลัวขึ้นมา มันก็สะท้อนกลับไปหาคนทำผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เอง คนที่ไปแล้วจึงไปลับไม่กลับมาหรอกครับ จะกลับก็คงกรณีเดียว พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกล ที่นิรโทษกรรมผู้ทำผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วย ผ่านสภาถูกบังคับใช้เป็นกฎหมาย การกลับมาของพิธาจึงเป็นการกลับมาที่ยังวนเวียนอยู่กับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อีกครั้ง หากรอดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ไปได้ การปลุกกระแสแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะถูกยกระดับขึ้นกว่าที่เป็นมา ชนิดที่หลายๆคนคาดไม่ถึง โอกาสแก้หรือยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็มีความเป็นไปได้มากกว่าเดิม ภารกิจที่แท้จริงของพรรคก้าวไกล จึงอาจไม่ใช่การตรวจสอบรัฐบาลเศรษฐา แต่คือการจัดการกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อเปิดทางไปสู่ภารกิจที่ใหญ่กว่า คือเปลี่ยนประเทศไทย